้าน้องเรียขอพรค่ะค่ะอภิวาอุยพรน้องไหนลูกน้องไหนลูกพรพี่ว่าลูกอะอุ้ยพรน้องข็งแรงเรียนเก่งเก่งได้เกรดสี่ทุกวิชานะ Yeah... Ì, Happy birthday to you อ้าวๆๆ